Mikro จ้า Mikro Das ist Mikro Has alles ich glaube เออมีทุกอย่างค่ะแอปเปิ้ลมะม่วง มีทุกอย่าง Hat so viel verschiedene. Look mal. Ah, look. อืม Ananas. Riesige. What? หวีหนึ่ง ไม่ก็ห้ากิโลได้ไหมเนี่ยหวีหนึ่งเนี่ยอุ้ยแต่ละโซนจ้ะมีเยอะแยะเลยของ Das ist Mikro มะม่วง ลูกเล็กๆ <laughs> สามีอยู่ไหนก็ไม่รู้ ป้าถ่ายก่อน อืมอะโวคาโด รุนอะโวคาโด long แบบยาวแบบสั้นค่ะอะโวคาโด เงาะเริ่มออกแล้ว จัดเลย สามีอยากกินแกบ่นอยากกิน แอบมา โอ้ยฝรั่ง มีหมดค่ะ แตงทงแตงไทยละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ <laughs> มะกรูดมะนาว สาลี่ แก้วมังกรลูกใหญ่ๆจ้ะ จานเตร ไซเทสปะปายา โอ้ยยยยยยไฮนะเบรี นี่จ้ะ ลืมชื่อภาษาไทยเขาพูดอะไรนี่ห่อเล็กห่อน้อย สตรอเบอรี่ กีวีฟาดออนซอนขนุนจ้ะ อันนี้สระ ชา Kokosnuss verschiedene. Oh my god. เยอะแยะเลย Trockenen Trauben. ป๊าด Das ist Zwetschge. Blume, Zwetschge. อืม <laughs> My God. อืม Pilz อุ้ยรวมอาหารการกินอยู่ที่นี่หมดจ้ะ ดูดิ แต่ว่าถ้าซื้อก็มีแต่แบบถุงใหญ่ๆเนาะ ที่นี่เขาขายส่ง Das meiste ist, muss ein riesiger Pack kaufen. Kleine, fast keine. Vom Mikro. Oh my God.
Voll. Hat alles. อืม ออนซอนป่ะจ้ะ อืด Das ist Kürbis, verschiedene Kürbis. ไทยฝรั่ง <laughs> Oh my god. อืมลิ้นจี่ ลูกใหญ่ๆ Das ist ลิ้นจี่ Oh my god. หมอนทองจ้ะ ทุเรียนทุเรียน เข้าหน้าทุเรียนแล้วอุ้ยทำไมมันเล็กจังอะ <laughs> ดู ปื๊ด <laughs> มีเนื้อไหมเนี่ย มันจะโซนผลไม้ทางนี้ก็มี อืม ตักดอกตัชนคามาวิดีโอ อุ้ยนี่ค่ะ อันนี้โซนทะเล โซนปลา โซนกุ้งหอยปูปลาจ้ะนุ่น ส่วนอีกแถบนึงก็คือเอ่อพวกแซลมอนนะคะ ว้าดอลังการงานสร้างจ้ะอลังการงานสร้าง Hat alles hat alles my god oh so schön อืม โอ้ย ปาคาไปไปดู ฝั่งนู้น Also gehen wir schauen. Gehen schauen die Fisch. ทางนี้คือโซนปลาค่ะ ปลาทับทิมปลานิล นู่น อุ้ยสารพัด สวยมาก Diese Abteil ist Fisch. อืม ปลาดุกก็มีนะคะ โอ้ย ดูดูจ้าดู นี่ หอยนางรม แบบแกะแล้วก็มีนะคะ ในถุงนี่ ฟาด ทางนี้คือโซนปลาหมึกจ้ะ Tintenfisch หนวดเล็กหนวดใหญ่ มีหมดจ้ะ โอ้ย ฝั่งนี้คือกุ้งจ้ะ ดูสิ Crevetten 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 กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ ใหญ่กุ้งอะไรเนี่ย ใหญ่มากค่ะทุกคน เออ นี่กุ้งนี่ชอบกินค่ะพี่มนต์ชอบกินกุ้งนี่ เนื้อเยอะ กุ้งลาย นี่จ้ะ บอกสามีฉันต้องทำวิดีโอสวยเหลือเกินนะ กุ้งจังกุ้งตัวตัวสวยมากจ้ะ ทางนี้ก็มีนะคะปลาแซลมอน ปลาแซลมอนจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนพาไปดูโซนไก่จ้ะ ทางนี้พวกแคสพวกชีสก็มีนะคะ Das ist Käse อืม yummy ส่วนอันนี้ก็คือโซนไก่นะคะนุ่นไก่เนื้อ Diese Abteile ist Poulet Fleisch Rind นี่จ้ะสามสิบกีบ <laughs> นี่อยู่ทางนี้
ค่ะ Ladies and gentlemen ทุกท่านคะในขณะนี้ระบบชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ขัดข้อง
ทางนู้นก็มีจ้ะ
ทางเจ้าของอำนวยความไม่สะดวกอีกต่อไปค่ะ Ladies and gentlemen ทุกท่านคะในขณะนี้ระบบชำระเงินผ่าน
นี่
คิว อาร์ Code ขัดข้อง
ขาใหญ่ๆจ้ะขาใหญ่ๆ
ทาง ไม่สะดวกต่อการค่ะ
รีสิกะ
ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะโซนนี้ก็คือพวกแฮม นี่ อืม อืม lecker จ้ะ โอเคค่ะเพื่อน พี่มนต์จะขอเลือกเนื้อก่อนนะคะ สามีเริ่มบ่นละ <laughs> แกหิวแล้วจะบ่นอย่างนี้ค่ะ นี่จ้ะ อุ้ยอ่อนสอนเนาะ มีหมดทุกอย่าง อืม แหนมก็มีจ้ะแหนม อืมแหนม เนี่ยมีสารพัดแหนมเลยจ้ะ อันนี้ดิ ไส้กรอกอีสานนั่นฟัดมา โอเคค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Bis nächstes Mal คลิป Ciao, danke schön.